สวัสดีครับผมเอกครับวันนี้นะครับผมจะพามาดูนะครับความลับครับว่าทำไมลูกค้าถึงให้การสนใจที่ดินที่วังกระโจมกันมากเยอะขนาดนี้นะครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ลูกค้าจองออนไลน์ครับยังไม่ได้มาดูที่แต่สามารถจองมาได้ถามมาดูว่าทำไมครับนี่คือความลับของที่ดินที่วังกระโจมครับผมพามาดูนะครับตามมาเลยครับนี่เลยครับ อยู่ทางด้านซ้ายมือผมเองครับนี่ครับนี่เป็นสระมรกตที่น้ำแล้วใสและสวยและเขียวจริงๆนะครับที่หาที่ไหนไม่ได้นะครับหายากมากที่นี่นะครับมีที่วังกระโจมที่เดียวครับพื้นที่จากที่ติดคลองครับตรงนี้เป็นพื้นที่อ่างเก็บน้ำพื้นที่ขนาดสามไร่นะครับที่เราเนี่ยขุดสระน้ำแล้วก็เก็บกักน้ำมาให้ใช้ลูกค้าใช้นะครับแล้วน้ำที่นี่ไปไหนน้ำที่นี่จะเข้าร่องน้ำนะครับด้วยลูกค้าที่เข้ามาดูที่นี่นะครับแล้วตัดสินใจจองที่นี่นะครับส่วนหนึ่งครับชอบของบรรยากาศของวังกระโจมครับสองครับเป็นพื้นที่น้ำที่จากแหล่งน้ำตรงนี้นะครับไหลเข้าด้านท้ายแปลงทุกแปลงนะครับที่นี่เนี่ย ทุกบ้านทุกหลังที่ดินทุกแปลงจะมีน้ำพาดผ่านทุกแปลงครับคือร่องน้ำอันนี้ครับนี่คือความลับของความสำเร็จของที่วังกระโจมครับถามว่าทำไมครับด้วยความที่เป็นร่องน้ำนี่ครับความยาวต่อพื้นที่นะครับความยาวต่อแปลงเนี่ยประมาณ สามถึงสี่ร้อย เมตรนะครับ ล้อมรอบโครงการนะครับทำให้ดินทั้งโครงการของนครนายกตรงนี้นะครับ ของวังกระโจมตรงนี้นะครับ พื้นที่เย็นนะครับลมพัดไม่ว่าจะจากท่านด้านไหนก็แล้วแต่นะครับจะทำให้พื้นที่บรรยากาศที่บ้านที่ดินตรงนี้เย็นครับเพราะว่ามันจะพัดผ่านน้ำนะครับแล้วก็มีร่องน้ำเนี่ยด้านหลังเนี่ยช่วยในช่วงไอร้อนนะครับในช่วงของความร้อนเนี่ยน้ำที่นี่ก็จะช่วยซับความร้อนได้เยอะครับนี่คือความลับที่เราไม่เคยเปิดเผยที่ไหนเลยนะครับที่นี่ที่แรกนี่เลยครับผมพามาดูใสขนาดไหนดูดิครับจากที่นี่ผมมองไปเห็นก้นบ่อเลยนะครับด้วยความที่ใสแล้วก็เขียวนะครับแล้วก็พื้นที่ขนาดกว้างเนี่ยดูเลยครับ ช่วงนี้ช่วงหน้าแล้งนะครับชาวบ้านเนี่ยก็จะมีสูบน้ำเข้าไปใช้แล้วแต่นี่เป็นที่พักน้ำของเรานะครับก็จะเป็นที่แหล่งน้ำปล่อยน้ำไปในร่องแบบนี้เลยครับเห็นไหมครับนี่ นี่ครับผมพามาดูนะครับนี่ด้านนี้เลยครับจากอ่างเก็บน้ำตรงนี้นะครับพาดผ่านร่องไปนะครับเห็นไหมครับนี่พาดผ่านร่องตรงนี้ไปนะครับต้องระวังนิดนึงนะครับเพราะเคยตกมาแล้วครับตรงนี้ครับ <laughs> พาดร่องน้ำนี่ยาวไปจนถึงท้ายแปลงเลยนะครับนี่ลูกค้ามีน้ำใช้ตลอดนะครับสบายใจได้ครับนี่คือการวางแผนไว้อย่างดีนะครับทำให้ลูกค้าที่เข้ามาวังกระโจมแล้วชอบบรรยากาศที่นี่บรรยากาศแบบบ้านสวนบ้านลูกทุ่งบ้านแนวบ้านบ้านบรรยากาศเดิมๆที่เราเคยเห็นสมัยเด็กๆหาไม่ได้แล้วครับในกรุงเทพแต่ที่นี่นะครับยังเจอได้นะครับช่วงบรรยากาศในช่วงฝนตกท่านจะได้กลิ่นไอดินไอหญ้าไอแดด ยืนแล้วก็แบบมีความสุขครับทั้งๆที่ช่วงนี้เป็นช่วงเที่ยงนะครับแต่ว่าบรรยากาศก็ไม่ได้ร้อนมากครับนี่คือส่วนดีนะครับที่เรามีให้ที่วังกระโจมครับแล้วก็ผมมั่นใจได้ว่าอาจจะเป็นที่เดียวที่ในประเทศไทยเลยก็ได้ที่จังหวัดที่มีน้ำอุดมสมบูรณ์ที่สุดในประเทศก็คือนครนายกนี่แหละครับ ท่านใดที่สนใจนะครับรีบเข้ามาดูก่อนตัดสินใจนะครับท่านใดที่ยังไม่ได้เข้ามาดูเนี่ย เข้ามาดูก่อนนะครับแล้วค่อยให้คำตอบอีกทีก็ได้ว่าท่านชอบหรือไม่นะครับอยากท้าให้มาดูครับ ท่านใดที่สนใจครับโทรหาเอกได้เลยนะครับขอข้อมูลเพิ่มเติมโทรหาเอกได้ ศูนย์ แปด แปด หนึ่ง สี่ ห้า หนึ่ง หนึ่ง ห้า ห้า ครับแล้วย้ำนะครับท่านมีเงินแค่ สามหมื่น นะครับท่านเป็นที่ดินขนาดสองงานครึ่งไร่เนี่ยได้ทันทีสบายๆเลยนะครับเก็บเงินวันละ สามสี่ร้อย ท่านก็สามารถผ่อนที่ดินที่นี่ได้แล้วนะครับแล้วก็ด้วยข้อเสนอพิเศษนะครับย้ำนะครับเพียงแค่ สามหมื่น บาทตอนนี้เหลือไม่กี่แปลงแล้วครับท่านใดที่สนใจรีบโทรมาด่วนนะครับสวัสดีครับ โดดได้เลยไหม